สิ่งนึ่งนะคะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าคนประสบความสำเร็จเปิ้นมี แต่คนตี้ล้มเหลวเนี่ยจะบ่ค่อยมีนะคะ สิ่งนั้นก็คือ คนสำเร็จเปิ้นจะบ่ลังเล คนสำเร็จเปิ้นจะบ่ฮู้สึกว่า เอ๊ะ ทำดีไม่ทำดีนะ คนสำเร็จเปิ้นจะตัดสินใจง่ายมาก คนสำเร็จเปิ้นมองเห็นความเป็นไปได้แล้วว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ ฉันทำได้สิวะ มันต้องเป็นไปได้ มันมีคนทำได้ ฉันทำได้สิวะ เมื่อมองเห็นโอกาส เมื่อมองเห็นความเป็นไปได้ เปิ้นจะตัดสินใจเลยว่าฉันจะทำมัน เปิ้นจะมองถึงทรัพยากรตี้ตั๋วเองมีอยู่ว่าตอนเนี้ยฉันมีทรัพยากรอะไรบ้าง ที่จะซัพพอร์ตฉันในเรื่องนี้ และเปิ้นลุยทันที เปิ้นบ่กั๋วก๋านล้มเหลว นี่คือลักษณะนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จนะ เปิ้นบ่กั๋วความผิดพลาด เปิ้นบ่กั๋วอุปสรรค เปิ้นบ่กั๋วปัญหา แต่ตรงข้าม อันนี้อี่ปี้ก่ำลังนึกถึงตั๋วเอง เมื่อแต่ก่อนตี้เฮายังบ่ได้เรียนรู้กฎระดับโลกอะ เฮาเป๋นคนตี้ขี้กั๋ว เฮาเป๋นคนแบบ ขี้ใส่บกก็กั๋ว ขี้ใส่น้ำก็กั๋ว กั๋วไปหมด กั๋วอุปสรรค กั๋วความล้มเหลว กั๋วความผิดพลาด กั๋วลูกค้าว่าจะอั้นจะอี้ กลัวไปหมด ทั้งๆ ที่เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นเลย พอเรากลัวปุ๊บ มันทำหื้อเฮาบ่กล้าทำอะหยังอะ บ่กล้าตัดสินใจ๋ บ่กล้าลงมือทำ ทำหยังก็กั๋ว เมื่อความกลัวมา เฮาบ่อยากลงมือทำแล้วเจ้า เมื่อการลงมือทำไม่เกิดเป็นไงคะ ผลลัพธ์ก็ไม่เกิด แต่คนประสบความสำเร็จเปิ้นว่าลุยมันเลย ทำมันเลย เมื่อมองเห็นความเป็นไปได้ละ ไตร่ตรองละ ใคร่ครวญละ ตัดสินใจเลย ลุยมันเลย เห็นอุปสรรคไม่เป็นไร ไปต่อ ไม่ใช่อุปสรรค มันคือบันไดสู่ความสำเร็จ ไม่เป็นไร ไปต่อ ไม่เป็นไร ไปต่อ เปิ้นจะบอกตั๋วเองแบบนี้ เปิ้นจะสะสมประสบการณ์นะตี้เปิ้นได้รับมา เพราะมันบ่ใจ้อุปสรรคเนาะ แต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราสำเร็จต่างหากเล่าเนี่ย เปิ้นจะกลายเป็นคนเก่งขึ้น รอบรู้และเชี่ยวชาญในงานที่เขาทำมากขึ้น นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่คนประสบความสำเร็จเปิ้นมี